เล่าเรื่องผีดุ บุญพาวาสนาส่ง ก็ทำให้เราได้มาพบเจอกัน กับเรื่องราวความเชื่อของวิถีชีวิตของคนในอดีต ประสบการณ์จากเรื่องจริงที่ถูกถ่ายทอดมาเป็นเรื่องเล่าขาน สืบทอดต่อๆกันมา ช่องเล่าเรื่องผีดุ วันนี้เสนอตอน หมาล่าเสือ ไอ้เหี้ยม ลูกหมาที่ซัดเซพเนจร มาจากไหนก็ไม่รู้ เข้ามาขอข้าว ไอ้แดงเพื่อนผม ขนดูเงาขับเป็นมันสีดำเมี่ยม เห่าและจ้องหน้าไอ้แดงเพื่อนผม จนไอ้แดงรู้สึกเวทนาและผูกพันกับมันเป็นอย่างยิ่ง จึงรับเลี้ยงมัน แม่ ไอ้หมาตัวนี้นี่มันแสบเสียเหลือเกิน เอามาเลี้ยงไม่กี่วัน ก็ไปคาบคอไก่ เอาไก่มาเป็นตัวๆมาให้ดู บางวันก็ไปหยอกงู บางทีคาบงูมาไว้ที่ใต้ถุนบ้าน เอาเป็นที่ตกอกตกใจกันอย่างยิ่ง สัญชาตญาณของมัน ใครที่แวะเวียนมาที่บ้าน รับรองได้เห่าตะเพิด ไม่มาได้ก้ำกายถึงหน้าบ้านไอ้แดงหรอก ยามใดไอ้แดงเข้าป่า ฝึกปรือให้มันดมกลิ่น ช่วยกันล่าสัตว์หาสัตว์เป็นที่หนึ่ง เก่งทั้งคนเก่งทั้งหมา นับว่าไอ้เหี้ยมเป็นหมารักของไอ้แดง เสียงผู้ใหญ่ตีเกาะเคาะไม้ เรียกชาวบ้านไปชุมนุมกัน หลังจากนั้นผมและไอ้แดงก็เดินรี่ไปที่บ้านผู้ใหญ่ เฮ้ย ได้ข่าวว่าที่ผู้ใหญ่เรียกมานี่ เสือมันออกอาละวาดอีกแล้วนะโว้ย เฮ้ย นี่มันศพที่เท่าไหร่แล้ววะนี่ เฮ้ย กูว่าน่าจะเป็นประมาณศพที่3แล้วนะ ศพแรกที่กูจำได้เนี่ย มันน่าจะเป็น อีนางแมวที่มันเพิ่งคลอดลูก กลิ่นคาวลูกมันส่งกลิ่นไปจนเสือมันออกมาจากป่า ด้อมด้อมมองมองโผล่พรวดมาย่ำกินทั้งลูกทั้งแม่ ตายกัน2ศพ น่าเวทนาจังเลย และศพที่2ที่กูจำได้ ก็ไอ้มาดกับไอ้โก้ มันไปตัดไผ่กันอยู่ที่ปลายป่า ปรากฏว่า เพื่อนตัดอยู่ด้านล่าง อีกคนนึงก็ปีนไปทางด้านบน เสือมันย่องเข้ามา ค่อยๆย่องเข้ามา คาบเพื่อนไปต่อหน้าต่อตา ไอ้มาดอยู่ด้านบน มองเห็นไอ้โก้โดนคาบไป ก็ไม่กล้าที่จะลงมา มันต้องอยู่นอนบนกองไผ่อยู่บนตรงนั้น เกือบเป็นคืนเลย รุ่งเช้ามองไม่เห็นเสือแล้ว ค่อยวิ่งกลับมาบ้าน ตามชาวบ้านไปเอาศพไอ้โก้มาทำบุญศพ และนี่ก็น่าจะเป็นศพที่3ละมั้ง ตาชัยนี่ออกไปหาผึ้ง หน้าที่ของแกชอบไปหาตีผึ้งตามหุบเขา ส่วนเมียรักของมันอยู่ที่บ้าน มันบอกว่า คืนนึงแล้วไม่ยอมกลับบ้านมา ตาชัยไม่เคยเป็นอย่างนี้ ไปหาผึ้งเมื่อใดก็ไม่เคยค้างคืนพักแรม ยังไงก็ต้องกลับมาบ้าน กลัวจะโดนเสือคาบไปกิน ก็เลยมาร้องต่อผู้ใหญ่บ้านเนี่ยนั่นแหละ อ้าวทุกคน หยุดได้แล้ว เรามาประชุมกันหน่อยนะวันนี้ เรื่องก็อย่างที่ว่านั่นแหละ มันชักจะเหิมเกิมเกินไปแล้ว แม่ไอเสือตัวนี้ ไอ้ชัยเนี่ย มันก็คงถูกฆ่าไปกินเนี่ยแหละ เราต้องมาช่วยกันหาวิธี จับไอ้เสือร้ายตัวนี้ให้ได้ ว่ายังไงกันล่ะ จะช่วยกันออกไปล่า ไอ้เสือร้ายตัวนี้กันไหม ไปครับ ผมก็ไปครับ เอาไงเอากันครับ ผมก็ไปครับ
โอ้ผมก็ไป
สมัครสมานสามัคคีกันดีอย่างนี้ หมู่บ้านเรา จะได้ปลอดภัยจากไอ้เสือร้ายสักที หลังจากนั้นชาวบ้านรวมทั้งผมและไอ้แดงเกือบ10คนก็กลับบ้านไปหาอาวุธครบมือ เมื่อพร้อมเพรียงกันแล้วก็นัดหมายมาเจอกันที่บ้านผู้ใหญ่บ้านอีกครั้ง พวกเราเดินตระเวนกันเป็นวงกว้าง ไม่พูดคุยกันสักคำ ค่อยๆย่องและก้าวเดินให้เงียบที่สุด พวกเราตระเวนไปที่หุบเขาที่บริเวณตาชัยหายตัวไป ชาวบ้านก็เหลือบไปเห็นคบเพลิงและกล่องข้าวที่ตาชัยทิ้งไว้ และมีรอยเลือดเหมือนถูกลากไป แน่นอนเลย ตาชัยต้องถูกเสือคาบและลากไปทางด้านทิศเหนืออย่างแน่นอน พวกเราพยายามแกะรอยและเดินตามอย่างระมัดระวังเป็นที่สุด กลิ่นเหม็นคาวคลุ้งเหมือนกลิ่นเน่าเสีย ทุกคนพยายามเตรียมตัวระมัดระวังตัวเองอีกครั้ง เจอแล้วโว้ยตาชัย ฮ่าฮ่าเสียงตะโกนร้องจากชาวบ้านคนหนึ่งที่พบตาชัยเป็นคนแรก ร่างกายของตาชัยแหลกเหลว เหมือนโดนขยุ้ม กระดูกหักเป็นท่อนๆ เนื้อตัวบิดเบี้ยวไม่เป็นรูปเป็นร่าง แต่ยังไงอวัยวะก็ไม่ฉีกขาดหรือแยกออกจากกัน ที่สังเกตเห็นได้ชัดก็คือช่วงระหว่างท้อง ลำไส้ ตับไตไส้พุงที่เป็นเครื่องในถูกกัดกินออกเป็นสิ่งแรก และเลือดเต็มกระจายไปทั่วบริเวณนั้น ทุกคนหยุดตรงนี้ก่อน เราเจอศพมันแล้ว แสดงว่ามันต้องทิ้งศพไว้ตรงนี้ สิ่งที่มันกินอันดับแรกก็คือเครื่องใน แน่นอน อีกวันหนึ่งมันจะต้องย้อนกลับมากินซากนี้เป็นอันแน่ ไอ้แดงเพื่อนผมกล่าวว่าอย่างนั้น ก็ต้องเชื่อมันนะครับ เพราะว่ามันก็ถือว่าเป็นพรานป่าที่เก่งกาจเอาการในหมู่บ้านนี้เลยนะครับ ทุกคน กลับบ้านไปก่อน เหลือผมไอ้ดำ ก็พอแล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมันจะตื่น มันจะรู้หมดว่าพวกเรามาซุ่ม ดูซากนี้เพื่อดักยิงมัน ไป ค่อยๆแยกย้ายกันไป ไอ้ดำ มึงอยู่กับกูเนี่ยแหละ เดี๋ยวขัดห้างเอาต้นไม้ต้นนั้นละเว้ย หลังจากที่ชาวบ้านได้แยกย้ายกันไป พวกผมก็ขึ้นขัดห้างที่ต้นไม้สูงใหญ่ เพื่อให้มองทางปืนให้ตรงอยู่ช่วงระหว่างซากศพของตาชัยนั่นแหละครับ หมายที่จะยิงไอ้เสือร้ายตัวนี้ให้จบสิ้นชีวิตให้คลายความหวาดกลัวของชาวบ้าน วันนี้เป็นวันที่แมลงน้อยใหญ่ ขับขานร้อยเรียงเสียงร้อง เป็นที่กล่อมบรรเลงให้กับพวกผมได้เฝ้าดูอยู่ยามวิกาล แต่เหตุใดแล้ว เมื่อยามค่ำคืนนี้ เสียงจิ้งหรีดร้อง กลับค่อยๆเลือนหายไป ในยามกลางคืนที่มืดมิด มีเพียงแต่ดวงจันทร์ที่สว่างไสว เสียงคำรามจากเสือมาจากหุบเขาอันไกลโพ้นก้องกังวานไปทั่วป่า เสียงนี้ค่อยๆคำรามและใกล้เข้ามาเรื่อยๆ จนถึงซากศพตาชัย สัตว์น้อยใหญ่ เงียบกริบทุกเสียง เสียงแมลงสักตัวมิได้ส่งเสียงในเวลานี้เลย ทำให้ป่าทั้งป่าเงียบสงัด มันเงียบมาก ขนาด ผมได้ยินเสียงหายใจของผมเอง ซึ่งพยายาม กั้นและหายใจให้เบาที่สุด เราซุ่ม และเล็งปืนไปที่ซากศพของตาชัย หวังว่าไอ้เสือร้ายมันจะโผล่มาที่ตรงนี้ แต่แล้ว ก็หยุดเฝ้าและมองมัน เป็นครึ่งค่อนชั่วยาม มันก็ยังไม่แพร่งพรายหรือโผล่ออกมา ใช่แล้ว มันต้องฉลาดมาก มันแกล้ง ที่จะคำรามบอกว่ามันกำลังจะมา เพื่อขู่สัตว์ต่างๆ หรือคนที่แอบย่องมาหมายเอาชีวิตมันแน่นอน ถ้าใครที่กลัวก็ต้องหนีตะเพิดออกจากป่านี้โดยไว มันช่างฉลาดจริงๆ ทั้งๆที่มันเป็นเสือซุ่ม มันหรือที่จะกล้าส่งเสียงคำรามมาก่อนที่จะกลับมากินซากศพอันนี้ เป็นไปไม่ได้แน่นอน มันต้องเป็นตามพรานเฒ่าที่เคยเล่ากันว่า มันจะซุ่มอยู่บริเวณซากศพ เพื่อจะคอยกลับมากิน แต่แล้วมันคงกลับมาเห็นพวกเราก่อน มันจึงซุ่มแอบมองดูว่าพวกเรายังเฝ้าซากนี้หรือไม่ หมายตกกลางคืน ขู่เอาเสียงของมันเพื่อที่จะไล่ตะเพิดเรา ไอเสือร้ายตัวนี้ มันช่างฉลาดยังก็เสือผี แต่สัตว์เดรัจฉานก็คือสัตว์เดรัจฉานนั่นแหละ มันไม่สามารถทนความหิว หรือความอร็ดอร่อยจากเนื้อศพที่มันกำลังเฝ้ารออยู่ตรงนี้ได้ ซากศพมนุษย์อันโอชะของมัน และแล้วก็มีเงาหนึ่งเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว พร้อมกับพุ่มไม้ที่สั่นไหวอยู่ทางด้านหน้า เป็นสัญญาณให้พวกผมเตรียมพร้อมมากที่สุด ผมกับไอ้แดงเอาปืนขึ้นประทับไหล่แล้วส่องไปที่ซากศพตามทางปืนของแต่ละคน แต่มันก็ยังไม่กล้าออกมาอีกนั่นแหละ พวกเราซุ่มอยู่อีกนาน แต่แล้วไอ้แดงก็ทนไม่ได้ ทำมือโบกไม้โบกมือเป็นสัญญาณว่าตัวเองจะลงไปด้านล่าง ให้ผมส่องปืนยิงคุ้มกันไว้ ผมพยายามโบกไม้โบกมือ ไม่ให้ไอ้แดงมันปีนลงไป แต่ไอ้ความดื้อของมันก็ค่อยไต่ลงไปอย่างเบาที่สุด ผมเห็นพุ่มไม้เริ่มเคลื่อนไหวอีกครั้ง ผมพยายามวาดปืนไปตามที่ไอ้แดงมันปีนลงไป ตราบใดแล้ว ถ้าไอ้เสือร้ายมันพุ่งหรือกระโจนเข้าใส่ไอ้แดง ผมก็จะยิงได้ทัน เพราะว่าผมเตรียมที่จะป้องกันไอ้แดงอย่างเต็มที่ ขณะที่ผมวาดปืนไปนั้น ตราบใดนั้นเอง ไอ้แดงปีนลงถึงพื้นแล้ว แต่การวาดปืนของผมไปติดที่ต้นไม้ต้นหนึ่ง เป็นขณะเดียวกันที่ไอ้เสือร้ายตัวนั้นขู่คำราม แล้วมันกระโจนเข้าใส่ไอ้แดงเพื่อนผม นี่เป็น3นัดซ้อนที่ผมพยายามกระหน่ำยิงลงไป เสือร้ายตัวนี้กระโดดหลบลูกกระสุน และขู่คำรามเสียงดังไปทั่วป่า แล้วกระโดดหนีเข้าไปในป่าลึกทันที ผมสูดหายใจลึกๆอีกครั้ง เราทั้งสองคนรอดชีวิตจากเสือร้ายตัวนี้แล้ว และผมยังมั่นใจอีกว่าไอ้เสือร้ายตัวนี้ยังไงก็ต้องโดนกระสุนสักเม็ดหนึ่งของผมที่กระหน่ำยิงไปเมื่อกี้อย่างแน่นอน ขณะที่ผมกับไอ้แดงกำลังที่จะหาร่องรอยการถูกยิงของไอ้เสือร้ายตัวนี้ ว่ามีรอยเลือดหรือรอยดิ้นตรงไหนที่อยู่เป็นบริเวณวงกว้างหรือไม่ แต่แล้วเราพยายามหาเพียงใดก็หาไม่เจอ พร้อมกับได้ยินเสียงนี้ เป็นที่รู้กันว่ามันไม่ได้ถูกยิงเลยแม้แต่นัดเดียว และเสียงคำรามนี้คล้ายจะบ่งบอกว่ามันจะต้องการมาเอาชีวิตของพวกผมทั้งสองคนนี้เป็นแน่แท้ เฮ้ยไอ้ดำ กูว่ามึงรีบปีนไปขึ้นบนห้างก่อนเร็ว เดี๋ยวมันจะย้อนรอยกลับมาอีก เดี๋ยวจะไม่ทัน ผมกับไอ้แดงรีบปีนขึ้นบนห้างนั้น และก็นอนจนถึงรุ่งเช้า เมื่อถึงรุ่งเช้าก็ปีนลงมาจากห้าง แล้วรีบกลับหมู่บ้านโดยทันใด ขณะที่กลับมาหมู่บ้านนั้น ทุกคนต่างมีสีหน้าผิดหวังเป็นอย่างยิ่ง ที่รู้ว่าพวกผมไม่สามารถปราบไอ้เสือร้ายตัวนั้นได้ ทุกคนต่างรู้กันว่าไอ้เสือผีตัวนี้ได้กินเนื้อคนแล้วไม่มีทางหยุดเป็นอันขาด สร้างความหวาดกลัวให้กับชาวหมู่บ้านนี้เป็นอย่างยิ่ง คืนนี้ผมกับไอ้แดงกลับมาพักที่หมู่บ้านอีกหนึ่งคืน พร้อมที่จะเตรียมตัวออกไปล่าไอ้เสือร้ายในวันพรุ่งนี้อีกคราว เฮ้ย แดง ถามหน่อยสิ ทำไมคืนนั้นมึงถึงตัดสินใจลงไปข้างล่างวะ แล้วมึงไม่เสือมันกระโจนออกมากินมึงหรือไงวะ กูจะกลัวได้ยังไง ก็ในเมื่อมึงคอยวาดปืน คอยส่องซุ่ม คุ้มกันตัวกูเป็นแน่แท้แล้ว กูจะกลัวได้ยังไงไอ้เพื่อนรัก อีกอย่างหนึ่งมึงรู้ไหมว่าขณะที่เสือมันจะกระโจนเข้าตะคุ่มกินเหยื่อนั้น มันจะต้องย่อตัวอีกหนึ่งคราส่งเสียงคำรามแล้วค่อยกระโจนใส่ ยามนั้นเอง ปืนที่อยู่ใกล้มือกูก็ลั่นปืนไปถูกมันแน่นอน แต่ที่มึงยิงป้องกันแทนตัวกู กูก็ขอขอบใจมึงนะเว้ย ไอ้ดำ ถึงเราจะไม่ได้เสือมา แต่มันก็ป้องกันชีวิตกูไว้ได้ ไอ้เพื่อนรัก ผมยิ้มกรุ้มกิ่มในใจที่ได้ยินคำนี้จากเพื่อน มันเป็นคำที่แสดงความจริงใจออกมาจนเห็นได้ชัด ว่าไอ้แดงนี้สมกับเป็นเพื่อนรักของผมจริงๆ ยามรุ่งเช้า ผมเห็นไอ้แดงเดินไปลูบหัวไอ้เหี้ยม หมารักของมันที่ถูกฝึกปรือไว้เป็นหมาล่าเนื้ออย่างดี จัดการหากับข้าวกับปลาให้หมาตัวนั้นได้กินอาหารอย่างอิ่มหนำสำราญ ก่อนที่จะพาไอ้เหี้ยมหมารักตัวนี้ไปล่าไอ้เสือร้ายด้วยกัน เราทั้งสามชีวิตได้แกะรอยและเดินไปตามรอยเสือที่เผ่นกระเจิงหนีไปจากเมื่อคืนนี้ เที่ยวนี้มันได้เดินเข้าไปที่ป่าลึกมากเกินที่จะชาวบ้านทั่วไปจะเดินหาของป่าในบริเวณนี้ เราเดินแกะรอยเท้าไปทั่วๆ บางทีก็เจอรอยเท้า บางทีรอยเท้านั้นก็หายไป แม่ ไอ้เสือผีตัวนี้มันร้ายจริงเชียว มันอ้อมตลบหลังเราอยู่นี่ไอ้ดำ ดูสิ รอยเท้ามันหายไปจากทางด้านหน้า แล้วอยู่ดีๆ ก็เจอรอยเท้าอ้อมวนอยู่ทางด้านหลังพวกเรา มึงระวังตัวให้ดีนะไอ้ดำ ถือปืนไว้ให้แน่นๆเชียว วันนี้ร้อนอบอ้าวยิ่งกว่าวันไหนๆ ผมรู้สึกกระหายน้ำขึ้นมา แต่น้ำที่อยู่ในกระบอกน้ำของพวกเราก็ยังเหลือเพียงไม่มาก ต้องเก็บไว้เผื่อยามฉุกเฉิน เฮ้ย ไอ้ดำ มึงเห็นไหมน่ะ เป็นทางลำธารเก่า น่าจะเป็นทางที่ยามหน้าฝนเป็นช่วงที่น้ำไหลผ่านหลากลงมา หวังคงมีน้ำผุดให้เราพอได้ดื่มกินอยู่บ้างนะ บ่ะ ลองไปดูกันไอ้ดำ หลังจากนั้นผมกับไอ้แดงและหมาไอ้เหี้ยมก็เดินกันไปที่บริเวณลำธารน้อยแห่งนั้น เมื่อเดินสำรวจดูแล้วก็เจอส่วนหนึ่งที่เป็นน้ำผุดออกมา ด้วยความลืมตัวของผมเอาปืนออกวางอยู่บนโขดหินแล้วเอามือวักน้ำใส่หน้า อ้อ มันช่างเย็นสบายชื่นใจเสียเหลือเกิน ผมฉุกคิดขึ้นอีกครั้งว่า หวังว่าตอนนี้ไอ้แดงคงต้องวาดปืนเพื่อป้องกันผม เผื่อเสือร้ายกระโจนเข้ามา แต่มันไม่ได้เป็นเช่นนั้น ภาพที่ผมเห็นอยู่ตรงนี้คือ ไอ้แดงวักน้ำดื่มน้ำกินอย่างชื่นใจ พร้อมกับไอ้เหี้ยมหมารักของมัน และภาพที่กำลังจะบังเกิดต่อหน้าผมตรงนี้คือ เสียงคำรามร้องดังกังวาน และแล้วมันก็ค่อยๆย่อตัว แล้วค่อยกระโจนใส่ เสียงหมาตัวนั้นหันมาเห็นเสือโดยทันควัน มันเห่าโดยที่มันไม่คิดจะกลัวเกรงสัตว์ป่าหรือเจ้าป่าตนนี้เลย มันเป็นสัญญาณให้ไอ้แดงได้หันหลังและรีบคว้าปืน กระโดดหลบและพลิกตัวขึ้น มันช่างเป็นภาพที่น่าอัศจรรย์ยิ่ง ทั้งหมาทั้งคนมิได้เกรงกลัวเสือร้ายเจ้าป่าตนนี้ เหมือนหลอมใจเป็นหนึ่งเดียว ช่วยให้เจ้านายมันได้รอดพ้นภัย ไอ้แดงตีลังกาหลบได้หนึ่งรอบ ก่อนจะได้ยินเสียงคำรามนี้ในลำคอมันเป็นเสียงสุดท้าย ผมได้ประจักษ์ต่อสายตาตนเอง ว่าสิ่งที่ไอ้แดงมันรอดพ้นภัยมานี้ได้ ก็เพราะไอ้หมารักตัวนี้ของมันที่คอยประคบประหงมฟูมฟักเลี้ยงดูเป็นอย่างดี วันนี้มันได้ช่วยชีวิตเจ้านายของมันให้พ้นภัย และช่วยปราบไอ้เสือผีที่คอยทำร้ายชาวบ้าน ต่อไปนี้หมู่บ้านเราคงได้สงบสิ้นเสียที พ้นภัยจากเสือร้ายตัวนี้ และภาพที่ยังค้างอยู่ในตาผมอยู่ตอนนี้ก็คือ หมาดำไอ้เหี้ยม เห่าส่งสัญญาณเสียง ยืนคู่กับเจ้านายรักของมัน สาดกระสุนปืน เข้าหาเสือผีตัวนั้น ด้วยสายตาทั้งสายตาหมาและสายตาคน จ้องมองไปที่เสือผีตัวนั้น ยังติดตาผมอยู่จนทุกวันนี้ ไว้เล่าขานให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ได้ฟังกันต่อไป วันนี้ผมก็ขอจบเรื่องราว หมาล่าเสือเพียงเท่านี้นะครับ และใครที่ชอบเรื่องราวหลอนๆเกี่ยวกับเรื่องผี ก็ฝากกดติดตามไว้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และผมจะทำสัญลักษณ์ตรงนี้ไว้ให้กดติดตาม และก็ตรงนี้เป็นเพลย์ลิสต์เพื่อ